สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหานะครับ ถ้าลืมรหัสผ่าน Gmail นะครับ มีวิธีกู้รหัสมายังไงนะครับผมก็ปัญหานี้เป็นกันเยอะนะครับ วิธีการไม่ยากครับ ก็ก่อนอื่นก็ให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่หน้านะครับล็อกอินนะครับ หรือมาที่หน้าป้อนรหัสผ่านเข้า Gmail นะครับ แล้วเขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ คือถ้าเราจำอีเมลไม่ได้ใช่ไหมครับ ให้เรามาที่หากลืมรหัสผ่านนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับหลังจากนั้นเขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่าน คราวนี้เราใส่รหัสผ่านไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเราจำรหัสผ่านไม่ได้ใช่ไหมครับ คราวนี้ให้เรามาตรงนี้ครับ ลองวิธีอื่นครับผม คลิกเข้าไปเลยถ้าตรงนี้นะครับ เขาจะให้เรายืนยันตัวตนนะครับ ด้วยเบอร์โทรนะครับ ในที่นี้ให้เราใส่เบอร์โทรมือถือที่เราใช้ณปัจจุบันนะครับ เพื่อยืนยันนะครับว่าเรานะครับเป็นเจ้าของบัญชีนี้นะครับ เราก็กดส่งครับหลังจากนั้นนะครับ รอรหัสนะครับ6หลักเห็นไหมครับ เขาก็จะวิ่งเข้ามาอัตโนมัติให้เลย หลังจากนั้นนะครับ พอเรายืนยันตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่เลยครับ ที่เราต้องการเลยครับเอาที่เราจำง่ายๆนะครับ แล้วก็คิดว่าคนอื่นเดายากอะครับ ใส่เข้าไปเลย หลังจากนั้นกดถัดไปเลยครับ ถ้ามั่นใจว่ารหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนับอย่างน้อย8ตัวอักษรนะครับ ถ้าคิดว่าโอเคแล้วกดถัดไปได้เลยหลังจากที่กดไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับครั้งนี้นะครับ ก็จะถึงขั้นตอนให้เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ไหมนะครับ ถ้าจะใส่ก็กดโอเคใช้เลยนะครับ หรือกดข้ามก็ได้นะครับมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากดยอมรับนะครับ เพียงแค่นี้เองครับผม เราก็สามารถนะครับ กู้คืนรหัสผ่านนะครับ หรือพูดง่ายๆครับ เปลี่ยนรหัสผ่านนั่นเองนะครับ มาใช้ Gmail ใหม่ได้แล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังนะครับ แก้ปัญหานี้อยู่นะครับ แล้วไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ วิธีนี้สำคัญอย่างเดียวครับ คือเราต้องจำเบอร์ที่เรานะครับ ที่เราเคยชำระเคยสมัครนะครับ เคยสมัครกับ Gmail เอาไว้นะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ เพียงแค่นี้ก็สามารถกู้ได้แล้วนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ก็ถ้าอยากให้ผมสอนไลน์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผม ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ